ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาคำเขื่อนแก้ว เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ด้านการเงินให้บริการเวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.ด้านสินเชื่อให้บริการเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยให้บริการไม่หยุดพักกลางวัน ด้วยทำเลที่ตั้งติดถนนแจ้งสนิท ซึ่งเป็นถนนสายหลักทำให้สะดวกต่อการเดินทาง มีรถตู้ รถโดยสารประจำทาง และรถรับจ้าง คอยให้บริการ เราได้จัดพื้นที่ให้บริการ และสิ่งอำนวยความสะดวกโดยคำนึงถึงความสะดวกของผู้รับบริการทุกกลุ่มทุกวัย และจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ให้สะดวกต่อการเอื้อมจับในการให้บริการของพนักงาน เรากำหนดผู้รับผิดชอบและช่องทางการติดต่อแสดงณจุดให้บริการ อีกทั้งเราได้ให้ความสำคัญกับสถานที่เพื่อให้ประชาชนรู้สึกโล่ง โปร่งสบาย เมื่อมาใช้บริการ เราออกแบบพื้นที่โดยคำนึงถึงความปลอดภัย จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามความต้องการของผู้ใช้บริการ ดูแลห้องน้ำให้สะอาดถูกสุขลักษณะอยู่เสมอเรามีการติดป้ายเตือนให้ระมัดระวังในจุดที่สำคัญและอันตรายให้ผู้รับบริการสามารถมองเห็นได้ชัดเจน จัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับที่คอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ และเรามีระบบประเมินความพึงพอใจผ่าน QR Code และแบบประเมินสำหรับผู้รับบริการที่ไม่สะดวกทำแบบประเมินผ่าน QR Code เพื่อนำข้อมูลไปใช้ปรับปรุงคุณภาพการให้บริการอยู่เสมอและกำหนดให้พื้นที่สำนักงานทั้งหมดเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ นอกจากนั้นเราได้ให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวบริเวณโดยรอบ เพื่อให้ความรู้สึกร่มรื่นสวยงามสำหรับผู้มาใช้บริการ เราได้มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการคัดแยกขยะเพื่อนำไปจัดการอย่างเหมาะสม เราได้ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน โดยนำหลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในจุดที่จำเป็นต้องมีแสงสว่างอย่างต่อเนื่องในเวลากลางคืนเราได้มีการจัดลำดับขั้นตอนการให้บริการเพื่อผู้รับบริการได้รับความสะดวกสูงสุด โดยมีการแยกจุดบริการตามประเภทของงาน และมีผังแสดงขั้นตอนและระยะเวลาการให้บริการที่ชัดเจน จัดให้มีบริการณศูนย์ราชการสะดวกครอบคลุมทุกประเภทงาน ได้แก่ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน รวมทั้งงานด้านการรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆเราให้ความสำคัญในการบริการในรูปแบบออนไลน์ โดยนำเครื่องมือการให้บริการต่างๆ มาสนับสนุนการให้บริการ ทำให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกรวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาติดต่อที่ธนาคาร สามารถทำธุรกรรมการเงินได้ทุกที่ ทุกเวลา อีกทั้งข้อมูลที่ลูกค้าเคยใช้บริการไปแล้ว ลูกค้าไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำในการใช้บริการครั้งถัดไป เรามีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างส่วนงานต่างๆ เพื่อลดความซ้ำซ้อน ทำให้สะดวกรวดเร็วในการให้บริการ เรามีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ หลายช่องทางทั้งออฟไลน์และออนไลน์ โดยมีการกำหนดมาตรฐานระยะเวลาการดำเนินการอย่างชัดเจน รวมทั้งมีระบบการติดตามและระบบแก้ไขปัญหาที่สามารถส่งต่อข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ข้อร้องเรียนของเราได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติ ทุกข้อร้องเรียน เรายังมีการพัฒนาระบบคอลเซ็นเตอร์และช่องทางการรับฟังเสียงอื่น ๆ ให้ง่ายต่อการรับบริการทุกที่ทุกเวลา มีการเก็บข้อมูลของผู้รับบริการที่เป็นปัจจุบัน สามารถนำมาใช้ปรับปรุงการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ธนาคารยังคำนึงถึงความปลอดภัยของเทคโนโลยี และข้อมูลของลูกค้าเป็นสำคัญ เรามีนโยบายและแผนการกำกับดูแล ป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และความเสี่ยงด้านภัยคุกคามไซเบอร์ เรามีกลุ่มงานภายในคอยตรวจสอบ เพื่อปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของการรักษาความปลอดภัยของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ทำให้ได้รับรางวัล Best Performance Award ประเภทหน่วยงานที่มีความก้าวหน้าด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เราให้ความสำคัญกับแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน โดยมีการฝึกซ้อมแผนอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ทำให้มั่นใจได้ว่าเราสามารถบริการลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง เรามีการจัดทำคู่มือในระบบออนไลน์สำหรับพนักงานที่มีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน เพื่อให้พนักงานสามารถเข้าศึกษาได้อย่างสะดวก รวมถึงการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับพนักงาน โดยการฝึกอบรม การสัมมนาระดมสมอง และการเรียนผ่านระบบ e-learning ทำให้พนักงานมีความรู้ความสามารถในการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาการบริการอย่างต่อเนื่อง ทำให้ธ.ก.ส.สาขาคำเขื่อนแก้ว ได้รับการรับรองมาตรฐาน GECC ครั้งแรกในปี 2565 และจากคะแนนความพึงพอใจปี 2567 ในภาพรวมเท่ากับ 4.93 และจากโครงการวิจัยประเมินความพึงพอใจและไม่พึงพอใจของลูกค้าต่อการบริการธ.ก.ส.ปี 2566 ของบริษัท คัสตอม เอเชีย จำกัด เท่ากับ 4.76 จากคะแนนเต็ม 5 ทั้งหมดนี้ คือความมุ่งมั่นตั้งใจของพนักงานธ.ก.ส.สาขาคำเขื่อนแก้ว ในการพัฒนาการให้บริการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC